อร่อยไหม เขาเรียกอะไรข้าวผัดเหรอ หญ้าผัดไง โอ้ เอาอีกไหม
อืม
กินให้หมดก่อนดิ จะหมดแล้ว เอ๊ะป้าป้ากิน ตักกินครับแตงกวาเนี่ยอร่อย กินผัก ใช้มือขวาดิลูก ใช้มือข้างนู้น อืมใส่นี่นี่
อืม เอาหมด
อร่อยไหมนะ อร่อยมากเหรอ อร่อยไหมครับ
เนี่ย
เคี้ยวให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยพูดเนาะ อืมค่อยๆกินเคี้ยวให้หมดก่อนดิ
เยี่ยม แมวอ่ะ